สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มาออกกำลังกายนะครับ ที่สวนหลังบ้านผมนะครับ เช่นเคย 30 นาทีครับ ก่อนอื่นก็เดินก่อนนะครับ เช่นตอนนี้นะครับ จะค่อยๆเดินนะครับ แล้วก็วิ่งให้ครบ 30 นาทีนะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้นะครับ เป็นทุกวัน เป็นกิจวัตรประจำวัน เป็นนิสัยแล้วนะครับ เพื่อนจะมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็สุขภาพที่ดี ชีวิตก็จะดีตามไปด้วยนะครับ เขาบอกว่าให้เริ่มที่ตัวเองก่อนครับ ทำสิ่งใดก็จะง่ายไปนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ คือยากที่สุดก็คือการเอาชนะใจตนเองนี่แหละครับ ที่ยากที่สุดนะครับ ถ้าเราชนะใจตัวเองได้นะครับ คนอื่นก็ไม่ยากแล้วครับ นะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วนะครับ การเอาชนะใจตัวเองยากที่สุดนะครับ ถ้าเราชนะแล้วนะครับ คนอื่นก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วครับ นะครับ ครับ วันนี้ผมก็มีข้อคิดดีๆนะครับ อยากจะชวนเพื่อนๆชวนคิดชวนทำไปด้วยกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเคยอาจจะได้ยินมาแล้วนะครับ เงินนะครับ มันสำคัญไหม สำคัญครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆยิ่งอยากได้มันเท่าไหร่นะครับ เงินมันก็จะไม่ได้นะครับ แต่กลับกันครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้สนใจที่อยากจะได้มันนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมาหาเราเองนะครับ เช่น เราทำให้กับคนอื่นนะครับ มีความสุขนะครับ แก้ปัญหาให้คนอื่นได้นะครับ นั่นแหละครับ รางวัลก็จะเป็นเงินกลับมาหาเรานะครับ เพื่อนๆก็ลองคิดดูว่าใช่ไหมครับ แต่ผมว่าใช่นะครับ ยิ่งเราทำความสุขให้คนอื่นได้ แก้ปัญหาให้คนอื่นได้นะครับ เงินจะเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่กลับมาหาเรา แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าจะทำให้กับคนอื่นได้ ฝากเพื่อนๆทำให้กับตนเองก่อนนะครับ เช่นมาออกกำลังกายนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ออกกำลังกายแล้วก็ยินดีด้วยแล้วนะครับ เพราะเพื่อนๆก็เริ่มที่จะประสบความสำเร็จแล้วครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมไปวิ่งก่อนครับ สวัสดีครับ